สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปหาร้านคาเฟ่ร้านกาแฟบนดอยผาหมี แล้วก็นั่งดื่มดูวิวสวยๆ ต้อนรับลมหนาวที่เพิ่งผ่านมานะครับ ตอนเช้าอุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศา ถือว่าอากาศหนาวเย็นมากๆเลยที่ภาคเหนือของไทยเหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ ขนาดแดดแรงแบบนี้อากาศก็ยังเย็นสบายอยู่ครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไร่ยาสูบนะครับ เป็นร้อยๆเป็นพันๆไร่เลยนะฮะเขากำลังปลูกยาสูบกัน พอหมดหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยเขาจะปลูกข้าวโพด ก็จะเป็นพืชหมุนเวียนอยู่สองอย่างที่ไร่ที่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็คือยาสูบกับไร่ข้าวโพดครับ ไปใช้ชีวิต slow life ครับผมเราทำสวนทุกวันเลยนะฮะทำสวนทุกวันออกไปเที่ยวไปดูวิว ไปดื่มกาแฟชิลๆเรากำลังขี่มอไซค์ขึ้นดอยผาหมีนะฮะ ตอนนี้ระหว่างทางดอกไม้สวยมากๆเลย แล้วก็ทางขึ้นดอยผาหมีเนี่ยเขาเพิ่งจัดกิจกรรมเหนือสุดหยุดโลกเป็นคอนเสิร์ตนะฮะ แล้วก็มีบอลลูนด้วย เสียดายไม่ได้มารีวิวนะฮะ มาเที่ยวอย่างเดียว แต่เพราะว่าเพลงมันเยอะ ตรงนี้จะมีร้านขายต้นไม้ ร้านขายต้นไม้บริเวณทางขึ้นดอยผาหมีนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ขึ้นดอยนานมากแล้วนะฮะ พอเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยด้วยจากเนื่องจากฝนมันตกชุก อาจทำให้ถนนลื่นนะ แล้วเรามีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เลยหลีกเลี่ยงการขึ้นดอยในช่วงหน้าฝน แต่ช่วงนี้เนี่ยฝนไม่มีละ แล้วก็อากาศแห้ง ถนนก็จะแห้งนะครับ มันก็เลยเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว ก็คือหน้าหนาวนี่แหละ ก็เลยขึ้นดอยบ้างนะฮะ ก็เลยขึ้นดอยบ้าง ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน แต่สังเกตที่ผ่านมาก็จะเป็นต้นไม้ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เขียวชอุ่มอยู่ บนดอยต่างๆ ก็ยังปกคลุมไปด้วยสีเขียวอยู่ ยังไม่ถึงกับแล้ง พอขึ้นมาบนดอยเรื่อยๆนี่รู้สึกว่าอากาศจะหนาวลงนะ <laughs> อากาศจะเย็นลงมากๆเลย เสื้อเรานี่อาจจะเอาไม่อยู่ละ หอมดอกไม้ป่ามากๆเลยครับ หอมดอกไม้ป่าฟุ้งเวลาขึ้นดอยเลยนะฮะ เสียงป่านี่มันสงบดีเนาะ มันเป็นเสียงแมลง เสียงต้นไม้ต่างๆที่ส่งขึ้นมาให้เราได้ใช้ชีวิตแบบว่าสงบสงบนะฮะ เราขึ้นมาถึงดอยผาหมีแล้วนะฮะ สังเกตว่ารถจะเยอะมากๆเลย แสดงว่าผู้คนเริ่มออกท่องเที่ยวละ จะมีบิ๊กไบค์ จะมีรถป้ายทะเบียนกรุงเทพ ป้ายทะเบียนที่อื่นทั้งนั้นเลยนะฮะ มาเที่ยวกันเนี่ย รถตู้ รถระยอง รถอะไรต่างๆ แสดงว่าดีนะ เศรษฐกิจคึกคักแล้วนะครับ ผู้คนเริ่มออกมาท่องเที่ยวนะครับ กาแฟดอยผาหมี เก้าเก้าเก้า ครับ ข้างหน้าจะเป็นภูฟ้าซาแจะ แถบๆนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟหมดเลยครับ เราสามารถจอดรถแวะ แล้วก็ไปกินกาแฟ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้ แต่ละจุดก็จะมีวิวที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมก็คือสวย สวยทุกร้านเลยนะฮะ มีคนเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติไว้ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าร้านนะ บนดอยผาหมี ร้านกาแฟนะครับ อ่ะ เราขึ้นกันไปเรื่อยๆครับ ขึ้นกันไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นหมี่กาโฮมสเตย์ ร้านกาแฟด้วย แล้วก็เป็นโฮมสเตย์ด้วย ตรงนี้ครับ ผมเอา เค เอส อาร์ มาครับ อ่ะ เอา เค เอส อาร์ คันเล็กๆมา มันเหมาะกับการขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอย <laughs> มันเหมาะมากๆเลย เพราะว่าขาเราหยั่งถึงนะฮะ เวลาที่รถถอยรถอะไรเราก็จะหยั่งถึง เย็นนะฮะพอขึ้นมาบนดอยผาหมีแล้วอากาศเย็นมากๆ ท้องฟ้าก็เปิดโปร่งโล่งสบายๆครับไม่มีรถเลยเพื่อนบอกว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกตุลาครับผมรถติดกันระนาวเลยแถบนี้นะฮะเขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นมาเลยนะช่วงนั้นผมก็เลยไม่ได้ขึ้นมานะในช่วงเทศกาลวันหยุดหลายวัน ข้อดีของเราอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวก็คือว่า เราสามารถที่จะเที่ยว เที่ยวที่ไม่ใช่วันหยุดหลายวันได้คือเลือกวันเที่ยวอื่นๆได้นะครับ เพื่อที่หลีกเลี่ยงฝูงชนที่มาแออัดกัน เนื่องจากว่าถนนมันเล็กมันแคบเห็นไหมฮะเวลารถขึ้นมาสักห้าหกคันนี้ก็ถ้ามันชะลอคันนึงมันก็จะติดละ มันก็จะติดนะครับช่วงวันหยุดหลายวันนี่โอ้โหติดกันระนาวเลย ก็ดีใจแทนผู้ประกอบการนะแทนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ เศรษฐกิจกลับมาคึกคัก ตอนนี้เรามาถึงร้านกาแฟแล้วนะฮะบรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนไหมคนแต่ว่าคนเยอะอยู่เพราะว่าคนออกเที่ยวกันในช่วงนี้นะครับ จะมีต้นสนแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ครับ เออวิวดีนะฮะวิวดีอยู่ ถ้าเดินมาตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่พักเขาข้างล่างครับ โอ้สวยมากอย่าเดินไปดูฝั่งนี้กัน เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปสั่งกาแฟกันครับอันนี้จะเป็นโซนที่พักแน่เลยเพราะว่าเขามีที่พักด้วยครับนี่ แล้วก็ถ้ามองมาจากวิวนี้ก็จะเห็น สวยนะ <laughs> ตรงนั้นมันมีร้านกาแฟตรงนั้นด้วยเห็นไหมเป็นคล้ายๆโดมอยู่ก็จะเห็นวิวก็จะมีดอยนี่ขวางอยู่ ไม่รู้ว่าฝุ่นควันหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแต่ว่าพอดูค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในมือถือแล้วเป็นเป็นค่าปกตินะครับน่าจะเป็น น่าจะเป็นหมอกธรรมดาในช่วงหน้าหนาวยังไม่ได้ควันมานะครับเพราะควันจะมาช่วงมีนาเมษา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟแล้วนะฮะเราเพิ่งสั่งกาแฟดำร้อนไปแล้วก็เค้กไปนะครับ บรรยากาศดีจังลมเย็นๆครับผม แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ที่มาเที่ยวกันดีนะฮะมันไม่มันไม่เหงาดีคึกคักดีครับผม เรานั่งอยู่ตรงมุมนี้มุมเล็กๆหน่อยมองมาก็จะเห็นวิวตรงนี้นี่นั่งดูวิวแล้วก็จิบกาแฟกันครับ เรานั่งรอกาแฟอยู่นะครับผมร้านบรรยากาศคึกคักมากเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันในช่วงนี้ช่วงที่ลมหนาวพัดมานี่แหละนะครับเราสั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อนแล้วก็เค้กไปเดี๋ยวกำลังจะมาครับผม ตอนนี้เราได้กาแฟดำมาแล้วนะฮะกาแฟดำกาแฟดำร้อนครับผม บรรยากาศดีจังลมเย็นๆนะฮะ นี่ถือมาถ่ายรูปก่อนที่จะกินกาแฟครับ มาตอนนี้เราได้กาแฟดำมาแล้วครับเป็นกาแฟดำร้อนอเมริกาโน่ร้อนนะครับจิบดูก่อน อื้อฮือ เข้มมาก เข้มแล้วก็ขมมากๆนะ ต้องกินคู่กับเค้กอ่ะเราสั่งเป็นเค้กอัลมอนด์ไปวันนี้ครับ นี่กินเค้กแล้วก็กาแฟดำท่ามกลางบรรยากาศสวยๆที่ร้าน phamee hill นะครับ phamee hill นะ phamee hill hill ก็แปลภูเขาเนาะ hill นะผาหมีก็คือภูเขาดอยผาหมีนั่นเอง มากินเค้กกันชิลๆครับบรรยากาศดีนะคึกคักหน่อยวันนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่คนออกท่องเที่ยวกันอร่อยอยู่ชื่อร้านอะไรนะครับ
เป็น ช ร้านผาหมีฮิลค่ะ
เปิดได้กี่เดือนแล้วครับ
จะ สอง เดือนแล้วค่ะ
อืมเป็นกาแฟใช่ไหมครับหลัก
ใช่ค่ะ เป็นกาแฟและมีที่พักนะคะ
ๆที่พักคืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
คืน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะรวมอาหารเช้า
นอนได้กี่คน
เครื่องดื่มร้อนตอนเช้าค่ะ
อ๋อข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พี่เดินไปดูมาสวยมากเลยเนาะ
โอ้ขอบคุณ
มีมีอ่างอะไรไหม
อ๋อ ไม่มีอ่างค่ะ
ตอนนี้เต็มยังที่พักเรา
ตอนนี้เต็มแล้วค่ะ
โอ้ยาวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือน เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
เราก็กินกาแฟแล้วก็เค้กเรียบร้อยนะครับหมดไปหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับผมกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆแล้วก็คนกำลังมาเยอะก็ดีใจกับกิจการต่างๆที่ตอนนี้คนออกมาเที่ยวพักผ่อนนะครับเป็นอีกร้านหนึ่ง phamee hill ที่เหมาะสำหรับมาดื่มกาแฟดูวิวสวยๆนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะลงจากดอยแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมสวัสดีครับ